Educate ผมที่เจ
Educate ผมที เย่โอเคครับผม รายการของเราก็มี format แน่นอนอยู่แค่ว่ามีพิธีกรอยู่2คนมานั่งคุยกัน
ค่ะแล้วก็มีอันนี้ถ้า
อันนี้ fix แล้วเหรอ
อ้าวไม่ฟรีเหรอหนูเห็นทำทุกคนแถมทำทุกเทปเลย
อ๋อ fix แล้วโอเคโอเคได้ โดย concept ของรายการนะก็คือว่า
ค่ะ
gen นี้ Gen Z เนี่ย
ค่ะ
มาคุยกับ gen ผม
อื
โอเคครับแล้วเราก็แชร์ความคิดกันไปว่าคุณคิดยังไง
ม
ซึ่งจริงๆนะคือคุณจะได้ educate ผมก็คือผมก็ได้อยากรู้ไงว่า
อ่า
คุณคิดยังไง
ค่ะ
ดีไหม
แล้วพี่จอก็ educate เราด้วยใช่ก็คือเจนนี้ educate เจนนี้ด้วย
โอเคแปลว่าแชร์เป็นแชร์กันไปครับผม
อ่าใช่ค่ะ
ได้ยินว่าคุณมีคำถามมาจากบ้าน เตรียมมาแล้ว ขอผมฟังคำถามนั้น
หนูจำไม่ได้ หนูคิดมาเมื่อวานเลยนะว่าหนูรู้สึกว่าแบบเอ้าเราจะให้พี่จอยแบบถามคนเดียวได้ยังไงเราก็ต้องถามบ้าง
ใช่
<laughs> หนูก็นั่งคิดในรถตอนเมารถอยู่ก็โอ้ยนั่งคิดคิดใช่ไหมคะแต่ว่าแบบด้วยความที่เมารถหนูก็เลยไม่อยากหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็คิดว่าโอเคหนูก็คงไม่น่าลืมหรอกมั้งอะไรเงี้ยลืม
ใช่ แล้วสุดท้ายเป็นไง เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจริงไม่รู้ว่าคิดจริงหรือเปล่าจะแบบแกล้ง
คิดจริง
พูดไปอย่างนั้นแหละทำเป็นพูดเอาเครดิตไปงั้นให้มันรู้สึกแบบขยันอะไรเงี้ย
คิดจริง
แม้แล้วก็มาทำเป็นข่าวในรายการสุดท้ายก็ต้องลอกข้อสอบเพื่อนก็มาพึ่งพาผมอยู่ดีโอเคเราเข้าเรื่องของรายการเราเดี๋ยวจะเสียเวลาเนี่ยเอางี้ผมมี topic ที่สั้นๆอันนี้จะน่าเฮฮาไม่น่าจะยาวไม่น่าจะมีโอกาสยาวเพราะมันเป็นคำถามสั้นๆมาก
อ๋อโอเคค่ะ
แล้วก็คำถามที่3เนี่ยจะค่อนข้างยาวและ
อ่า
ซีเรียส
แล้วคุณคิดดูเขา list คำถามมาเยอะมากมันจะไปพอครึ่งชั่วโมงได้ยังไง
คืออย่างนี้นะผมจะมีเป็นโปรแกรมชื่อ Evernote ก็คือมันเป็นโปรแกรมเนี่ยซึ่งสามารถจดได้ในมือถือด้วยคุณอย่าเพิ่งมาดูนะผมจดไว้เยอะ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคค่ะ
ใช่ปะแล้วก็จดทุกอย่างว่าสมมติแต่งเนื้อผมก็จดในนี้แล้วมันก็จะซิงค์ในทุกอุปกรณ์เนี่ย
อืม
เปิด Mac เปิดอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นสมมุติผมนั่งทำงานอยู่ผมนั่งทำแต่งเพลงปุ๊บผมนึกขึ้นมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวจะถามน้องเขาเรื่องนี้ดีกว่าผมก็แค่เปิดโปรแกรมนี้ใน Mac มันก็วิ่งก็จะปุ๊บจดมาอยู่ในโทรศัพท์มือถือ
อ๋อ
บางทีผมไปกินข้าวเนี่ยเมื่อกลางวันผมกินข้าวมันไก่ผมก็แบบเฮ้ยถามน้องนี่ว่าแล้วก็พิมพ์เข้าไปเนี่ยคือเป็นลักษณะที่คนที่เขาตั้งใจทำงานจะเป็นอย่างนี้มันไม่ใช่แบบว่ามันจะมาคิดได้แต่เมารถก็เลยจำไม่ได้มันไม่ใช่เลยเนี่ยแล้วก็มาขำทุกเทปเลยเนี่ยคือบางทีนะอยากจะหักค่าตัวหรือแบบแบ่งเปลี่ยนไม่แบ่งหักครึ่งนะเพราะส่วนใหญ่อ่ะคือจะมาแล้วก็ขำอย่างเดียวคือการหัวเราะมันไม่ต้องเครียดไงมันก็ขำไปตามน้ำก็ไหลไปเรื่อยๆโอเคเอานี้คำถามที่หนึ่งฮะอันนี้คือผมสงสัยมากคือจะมีคนอยู่2ประเภทจะเป็นสั่งซ้ายสั่งขวา เวลาคุณพิมพ์ไลน์แล้วผิดอ่ะ คุณแก้ไหม แก้ให้ถูกก่อนส่งไหมหรือ unsend ไหม
อื ม
ผมอยากรู้อ่ะ
ถ้าสมมติว่าทางการก็แก้ค่ะถ้าสมมติว่าไม่ทางการก็ไม่แก้ คือถ้ามันอ่านได้มันพอแบบกดไปปุ๊บแล้วอ๋อคือมันก็เดาได้ว่ามันเป็นคำว่าอะไรก็กดส่งไปเลย ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าแบบคุยกับผู้ใหญ่อะไรอย่างงี้คุยกับ บุคคลที่แบบโอเคต้องทางการหน่อยนะคุณครูครูบาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แก้ให้หน่อยแก้ให้หน่อยเพราะว่าแบบเออ เราก็คิดว่ามันก็คงใช้เวลาไม่นานกับการแก้ตัวอักษรเนอะแล้วเขาก็คงแบบ เขาคงมีอย่างอื่นให้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาคง
เขาคือใคร
ผู้ใหญ่
อ่าฮะ
ประมาณนั้นแบบพวกที่แบบทางการที่เราไม่ได้สนิทสนมอะไรก็แล้วแต่ค่ะ
ก็คือหมายว่าเขาไม่ควรจะเอาเวลามาเดาคำพูดของเราเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็มันอาจจะมีการแบบ miscommunicate ไงค่ะ
อ่าโอเค
ใช่ค่ะ
ครับผมจะเคยเจองานเพื่อนบางคนอ่ะพิมพ์มาเสร็จปุ๊บแวบเดียวแล้วก็หายไปแล้วก็จะกลับมาคือบางครั้งมันผิดแค่ลืมเติมไม้เอกหรือไม้เอกเกินคือเขาก็จะเรียบร้อยเหมือนว่าไม่ว่าจะคุยกับเพื่อนหรือคุยกับทางการเขาจะต้องให้แบบ
ค่ะ อ๋อต้องเป๊ะ
เป๊ะซึ่งบางทีนะ
อืม
มันเป๊ะซะจนที่ว่าเรายังสังเกตไม่ออกเลยคือตอนแรกเราอ่านแล้วด้วยนะเพิ่มปุ๊บเอามาหายไปไหนวะแล้วก็กลับมาอีกทีเนี่ยแยกไม่ออกเลย
อ๋อ
คือมีบางคนเขารู้สึกว่า
แล้วมันแก้ยังไงคะ
ก็หมายว่า unsend
อ๋อ unsend แล้วก็ส่งใหม่
unsend แล้วก็ paste ใหม่แล้วก็ไปแก้เฉพาะคำเดียวแล้วก็ส่งอย่างเงี้ย
โอ
คือ้บางคนเขาซีเรียสขนาดที่ว่าไม่ได้เว้ยคือแค่คุยกันไปว่าสมมติว่าเย็นนี้จะไปกินข้าวที่ไหนเนี่ยแต่สมมติว่าบอกว่าเดี๋ยวพี่ต้องไปถึงยอดนี้แล้วเลี้ยวซ้ายนะครับเราไปตรงนี้แล้วเลี้ยวขวาครับสมมติแล้วเลี้ยวขวาเกิดมีตัวเอกไม้เอกวืดไปโดนเป็นเลี้ยวขวาอย่างเงี้ยเขาก็ต้อง unsend ไปเลยแล้วเขาก็ต้องส่งมาใหม่ที่มันเป็นคำว่าขวาอย่างเดียว
อืมโหจริงจังมาก
จริงจังมากแต่ก็มีอีกคนอีก type หนึ่งก็คือพิมพ์แบบลุยแหลกก็คือแบบผิดเผินอะไรบางทีผมก็เดา
สุรุ่ยสุร่ายเลยอย่างงี้
สุรุ่ยสุร่ายมากแล้วก็แบบที่เสียเวลาเดาถ้ามันใกล้เคียงก็โอเคไงแต่บางคนก็คือพิมพ์แบบไปออกไปไกลเลยวันนี้ผมเพิ่งเจอพิมพ์อะไรมาไม่รู้อะผมก็
อืม จริงเหรอคะ
มันมีอะไรไม่รู้แบบไปแบบไปคนละทิศคนละทางเลยเดี๋ยวถ้าเกิดเจอตอนนี้เดี๋ยวจะมาขึ้นปื๊ดให้ดูเลยคือพิมพ์ไปคนละทางเลยจนแบบอะไรวะสมมติจะพิมพ์คำว่าแมวเงี้ยมันไปก่อคำว่า หมาอะไรเงี้ยไปเลยก็มี ผมไม่รู้รีบอะไรนักหนาอย่างที่ว่าแหละเขาจะแก้เฉพาะคนที่เขาแบบรู้สึกว่าเป็นครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ต้องให้ความ
ไม่
เรียบร้อย
ก็ถ้าสนิทสนมไงก็รู้สึกว่าแบบสนิทสนม
ก็คือแบบพอสนิทปุ๊บช่างแม่งไปพิมพ์ส่งไปเลยไม่
เฮ้ยแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันอ่านไม่ออกมันก็ต้องแก้ไงแบบก็มาดอกจันข้างล่างว่าแบบเอออันนี้นะคะ
สนใจ ไม่มีไม่เคยได้ดอกจันจากคนนี้เลยไม่เคยมีแก้ไม่เคยมีดอกจันไม่เคยมีอะไรคือคนนี้คือไหลมาเลยเหมือนแบบ
แสดงว่าเราสนิทกันมากเลยอะ
ดีโอเคเป็นบุญผมอะ
แล้วอย่างพี่จอนนี่คือแบบ strict ไหมคะเรื่องแบบนี้
ก็พอประมาณคือถ้าไม่ผิดแบบแย่มากก็จะยอมปล่อยผ่านไปอย่างที่บอกเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมอย่างเวลาเมื่อเช้าออกคุมตื่นไม่ทันไง
อ่า หนูตื่นหนูคือหนูตื่นคนแรกในบ้านเลยนะคะเมื่อเช้าอ่ะใช่
อย่างมด อ่าฮะ ไม่หรอกคือทุกครั้งที่เราจะมาทำงานกันผมจะมี agenda ครับวันนี้จะทำอะไรผม
ค่ะ
unsend ไปหนึ่งครั้งผมแบบผิดไปคำหนึ่งผมก็ไป unsend ออกแล้วก็ไปพิมพ์แก้ให้เรียบร้อยเพราะนี่เป็นเรื่องเป็นราวไง
อ๋อ
เออคือเราต้อง
อ๋ออันนี้มันเป็นเรื่องทางการใช่ไหมคะ
เออบางทีมันผิดไปคำเดียวแล้วบางทีแบบเอ้ยลืมอันนี้อันนึงว่ะแล้วก็แบบจริงๆจะ
อ๋อหนูไม่
unsend อีกอันนะผมก็เลยเพิ่มว่าเออถ้าเป็นไปได้มีเวลาจะเพิ่มทำภารกิจนี้เพิ่มเติมนะวันนี้แต่ว่าคือขี้เกียจแบบไปเขียน unsend ไปอีกรอบแล้วก็เขียนใหม่ๆอย่างเงี้ยหรือไปดอกจันนี่มันไม่ต้องหรอกมัน เออบางทีเราพิมพ์ผิดเองก็แก้เองดีกว่า
ไม่แต่ว่าความจริงตอนหนูเขียนให้พี่จอร์ดอะก็คือ น้อยมากแล้วนะคะ
นั่นน้อยมากแล้วเหรอ
อันนั้นคือน้อยมากคือหนูเขียนให้เพื่อน
โห ใครคุยคนนี้ซวยจริงว่ะ
หนูเขียนให้เพื่อนแบบเพื่อนไม่เข้าใจเลย
เออ
ใช่แต่ว่าหนูรู้ว่าเพื่อนหนูเก่ง
แล้วพี่อ่ะ
ใช่ ก็เก่งเหมือนไงคะ
อ๋อก็เลยก็
ก็เลย <laughs> คือมันเรียกว่าเป็นการแบบฝึกสมองยามเช้าอะไรอย่างงี้
ไม่ต้องฝึกพี่หรอกพี่นั่งทำงานให้น้องตลอดอยู่แล้ว
โอ้จริงค่ะพี่จอตื่นเร็วมากแล้วก็นอนดึกมากหาเวลานอนหน่อยนะคะ
คือ ขอบคุณมากครับก็เดี๋ยวไว้จบงานหน่อยได้เสร็จงานกันเดี๋ยวโดดคำถามที่สองครับผมอยากรู้อย่างสมัยเนี้ยพูดง่ายคือพอเราลง IG ปุ๊บเราก็จะ Zoom รูปดูได้ถูกป่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
หรือสมัยนี้ Facebook ปุ๊บหรือโซเชียล
อ่าซูมได้ค่ะ
มันก็จะชอบแบบ Zoom ดู คุณเคยอยู่ในยุคที่เรา Zoom รูปไม่ได้ไหมคือหมายว่าเราได้เห็นสื่อนั้นจากไซส์แค่นั้นอ่ะ คือคนแต่คุณต้องโตมาในยุคที่มีแค่หนังสือถูกป่ะ หนังสือพิมพ์หนังสือคือผมแค่รู้สึกว่าสมัยนี้มันเป็นยุคที่แบบมีข่าวลงปุ๊บมันก็ต้องมาละ save Zoom ดูรูปดูอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าจับผิดบ้างหรือ
เป็นนักสืบไหมคะ
ใช่ไหมที่แบบว่าพอไป Zoom ดูข้างหลังเฮ้ยตรงนี้มันต้องอยู่ที่นี่แน่เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วปกติคุณ Zoom ไหม
ไม่ Zoom ค่ะ
ใน IG Zoom ไหม
ไม่ Zoom ค่ะถ้าสมมติว่ามันมีเรื่องที่ต้อง
อ่า
Zoom ก็ Zoom ค่ะก็หนูว่าคนที่ Zoom เขาก็คงจะ Zoom แค่สำหรับแบบเรื่องที่เขาสนใจอะไรอย่างงี้แบบว่าเขาติดตามการ์ตูนเรื่องนี้อยู่นะแล้วเขาแบบอยากจะ
อ่า
Zoom ดูลายเส้นแบบโอ้โหอาจารย์คนนี้วาดสวยมากเลยอะไรอย่างงี้อันนี้คือเขาก็คง
อ่า
Zoom ในสิ่งที่เขาสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มันก็ยังรู้สึกว่าเป็นแบบวิธีเสพที่แบบจริงๆไม่ได้ธรรมชาติเหมือนแต่ก่อนมุดถ้าเราดูการ์ตูนที่อาจารย์เขาวาดมาให้เราดูเท่านี้ช่องเท่านี้เราก็ควรจะรับสื่อเท่านี้
อืม ค่ะ
ไงใช่ไหมแต่สมัย
ไม่แต่มันก็มีค่ะแบบสมัยก่อนที่แบบเขาหยิบนิตยสารมาดูแล้วก็แบบโอ้โหมองอยู่อย่างนี้ถูกไหมคะ
อ่า อ่า
อ่าใช่คือก็นี่แหละ
เอาคุณก็ทำเพราะคุณอ่านการ์ตูนฮะ
อ๋อใช่
เพราะเมื่อคืนผมตัดเทปอันเนี้ยเทปรายการ Educate ของเราเนี่ยเราก็เป็นเทปที่แบบพูดถึงแบบรายการของคุณอันโด่งดังของคุณอ่ะ
อืม
เฮ้ยตอนนี้เขามี Subscribe 2-3 พันนะ
2,500ค่ะ
โอ้ยคุณน่าจะไปทำต่อนะครับ
ก็มีแต่คนบอกว่าให้ทำต่อนะ
อ๋อโปรดิวเซอร์ไม่ว่าง
อ่าใช่ค่ะโปรดิวเซอร์ไม่ว่างแล้วก็พิธีกรก็ไม่ว่างค่ะไม่มีเวลาดูการ์ตูนแล้วก็ไม่มีเวลามาเจอกันค่ะโอ้ยสนุกมาก
เพราะว่าต้องทำ
<laughs> ช่วงนั้นสนุกมากเพราะว่าดูการ์ตูนหนู
เพราะต้องทำงาน
ดูการ์ตูนทั้งวันทั้งคืนใช่ค่ะแล้วแม่ไม่บ่น
อ่า
ใช่เพราะว่าเราทำงานไงคะ
อ่า
อืม
เฮ้ยแต่เดี๋ยวจะมี section ใหม่จะเปิดนี่เราบอกไว้เลยนะแต่ว่าไม่รู้ว่าใครจะสนใจว่าเราจะมี section Movie Talk ด้วย
Movie Talk
ใช่ก็คือนัดกันเลยว่าเฮ้ยอาทิตย์หน้าจะคุยเรื่องหนังเรื่องนี้แล้วก็ต่างกันไปดูก่อนแล้วซึ่งอาจจะมาคอมเมนต์
แล้วถ้าแบบดูไม่จบอะค่ะ
ในเนื้อหาของมัน เฮ้ยดูไม่จบก็มั่วดิก็มั่วไปเลย
<laughs> โอเคเออมั่วบ้านงานไปเลย
หรือไม่ก็มาถามว่าออกรายการไปเลยถามช่วงก่อนออกรายการเฮ้ยตกลงจบไงวะ
อ๋อ
เดี๋ยวพี่
โอเคค่ะแล้วอย่างนี้มันจะถือว่าเป็นการ spoil ไหมคะ
ก็ต้องยอมไงก็เราก็จะขึ้นเลยว่า
อ๋อก็ต้องยอมก็ถ้าคุณอยากดูแสดงว่าคุณอยากดู spoil
เออคุณกดเพย์เองเรื่องของคุณ
อ่ะ อ้าวถูกอ๋อจริงค่ะใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะ จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องมาถกไอ้เรื่องนะไอ้เรื่องนั้นน่ะเรื่องนั้นไง
เรื่องอะไรคะ
เรื่องนั้นน่ะคุณทำไมไม่รู้
อ่าเรื่องนั้นแหละเรื่องอะไร
เรื่องอะไรมันมีอยู่เรื่องเดียวแหละ
เรื่องอะไรคะดาวินชีโค้ดเกมรหัสสมองอะไร
ไม่ใช่สิ
เรื่องอะไร
Fast and
Furious อ๋อ Fast and Furious Fast and Furious ใช่จริงหนูชอบเรื่องนี้มากหนูลืมไปแล้วนะเนี่ย
Feel Love เอ อ น้องจะรู้จักคำว่า cliché ไหม
อ่ารู้จักค่ะที่มันซ้ำซากจำเจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แต่ว่า ไอ้นั้นในนั้นมันมีอะไรที่มันแบบไม่ cliché เต็มไปหมดเลยรวมทั้งตอนจบด้วยถูกป่ะ
ค่ะใช่
ซึ่งอันนี้มันน่ามาถกกันซึ่งอันนี้เราจะเป็นช่วง movie talk
อ่าหนูอยาก talk เรื่องนี้อยากกลับไปดูอีกรอบเลย
ต้องกลับไปดูอีกรอบเพราะว่าผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยงั้นเราต้องทำการบ้านก็คือต้องคุณต้องกลับไปดูอีกรอบผมไปกับ
ต้อง อ่าต้องกลับไปดูอีกรอบ
มาถึงคำถามนี้เป็นคำถามแบบซีเรียสเลยคือไม่หรอกอันนี้มันต่อเนื่องจากการที่ผมรู้สึกว่าทำไมผมถึงชอบชีวิตของผมเมื่อ20ปีก่อนมากกว่าในปัจจุบันทุกวันนี้มันทุกอย่างมันสะดวกสบายรวดเร็วมากเลย
ได้ อ๋อหมายถึงเรื่องของการใช้ชีวิตแบบในช่วงที่มีเทคโนโลยีกับไม่มีเทคโนโลยีอย่างเงี้ยเหรอ
สไตล์ชีวิต ใช่
อ๋อ
แล้วก็มีคำพูดอันหนึ่งที่มันน่าสนใจมากซึ่งผมก็มีทั้งสองมุมผมก็เลยอยากมาฟังความเห็นของคุณก็คือว่าเขามาจะพูดว่าสมัยนี้พอเทคโนโลยีมันเยอะมากแล้วเนี่ยสิ่งที่มันหายไปก็คือการที่เราไม่ได้สื่อสารกัน
อืมค่ะ
มันทำให้คนคิดถึงกันน้อยลงไหมความคิดถึงอ่ะมัน
มันน้อยกว่าสมัยก่อน
น้อยกว่าสมัยก่อนเพราะสมัยก่อนมันมีการ
มันมีการห่างกันมากต้องส่งจดหมายกว่าจะโผได้พูดคุยกันกว่าจะนัดเจอกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มันไม่สามารถจะ ใช่ ส่งจดหมาย เออ แต่นะเจอกันหรือแบบเอายกหูหากันแต่ว่ามันก็คือโทรศัพท์บ้านไง
อืม
เพราะแต่ก่อนมันจะเป็นยุคที่แบบพอเราออกจากบ้านปุ๊บก็คือไม่ติดต่อไม่ได้แล้วนะถูกป่ะ
อ่าขาดการติดต่อ
สมมติว่า นัดกันนัดกับเพื่อนสมมติ10 โมงเช้าที่ตรงเนี้ย
อืม
ถ้าโทรไปบ้านหลัง9 โมงก็คือไม่ได้นะเพราะเขาออกจากบ้านไปแล้ว
เพราะว่าต้องออกเลยอ่า
ในขณะที่ปัจจุบันเราคือแบบเฮ้ย9 โมงครึ่งก็แบบเฮ้ยอยู่ไหนแล้ววะขึ้นทีนี้พูดถึงความรู้สึก
อ๋อความคิดถึงโอเคค่ะ
ความคิดถึงเนี่ย
หนูมองว่าเท่าเดิม
เท่าเดิมเพราะ
เพราะว่าด้วยความที่คนเราเวลาใช้ชีวิตนะคะมันก็ ปรับเปลี่ยนไปตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนถูกไหมคะ
อือฮึ
พอมันปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็คงเหมือนกันนะคะแบบตอนที่เราส่งจดหมายไปหา
อืม
คนฝั่งนู้นที่มันต้องรอแบบโอ้โหนานมากอันนี้ก็คือเราจะคิดถึงมากถูกต้องไหมคะ
อืม อืม อืม
อันนี้ก็คล้ายๆกันนะคะเราส่งข้อความไปส่งคนนู้นเอ้ยเราก็คิดถึงมากเราถึงส่งข้อความไปหาเขา
อืม อืม
แล้วเขาจะตอบถ้าเขาไม่ตอบตอนนั้นก็แปลว่าเขาไม่ว่าง
อืม
เราก็จะนั่งคิดถึงเขาต่อเลย <laughs> ก็แล้วแต่เลยคือหนูก็เลยรู้สึกว่ามันคงไม่ได้ต่างกันมากมันแค่เป็นความรวดเร็วว่าแบบมันแค่
แต่ว่า
communicate กันเร็วขึ้นแต่ว่าความคิดถึงก็คงไม่ได้ต่างกัน
คือความเข้มข้นของความคิดถึงนั้นเท่ากันแต่ว่าเนื่องจากว่าอันนี้มันคุยกันง่ายกว่าไงโทรไปหรือแบบว่าไลน์ไปเงี้ยแต่สมมติเทียบกับคนสมัยก่อนที่เขาต้องแบบอย่างที่ผมบอกยกหูโทรศัพท์หากันหรือสมมติเราจะโทรหาเขาอุ้ยเขาไม่อยู่บ้านเราต้องรอกลับบ้านอะไรเงี้ยแต่ในปัจจุบันว่าติดต่อปื๊ดป๊าดไปเนี่ยแต่คนเรายังคิดถึงอยู่ใช่ไหมสิ่งนี้อยู่
ก็ยังคิดถึงอยู่ค่ะ แต่ก็เป็นพอยที่น่าสนใจมาก เพราะว่ามันก็มี หนูว่าไม่น่าเกี่ยวกับคำว่าคิดถึง แต่ว่าน่าจะเกี่ยวกับความยากง่ายในการติดต่อมากกว่า แบบว่าพอมันแบบติดต่อรวดเร็วใช่ไหมคะสมัยนี้เขาถึงมีแบบคนออกมาพูดว่าแบบพอเป็นสมัยนี้คู่รักมันอยู่กันได้ไม่นานเพราะว่า
อืม อืม
มันไม่มีความยากในการติดต่อกัน
อืม
มันแบบมันง่ายมากเวลาจะเจอกันทีนึงเราโทรหากันคุยกันทุกวันอย่างเงี้ยมันง่ายมาก
อืม
มันไม่มีความพยายามเหมือนสมัยก่อนที่แบบต้องส่งจดหมายหากันต้องแบบนัดกันโหยนานเป็นชาติกว่าจะได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันน่าจะเป็นเรื่องความยากง่ายมากกว่า
ผมก็เคยคิดอย่างนี้แต่ผมก็ไม่อยากจะแก่ไงคือเขาจะบอกว่าคนแก่น่ะชอบรู้สึกว่ายุคก่อนมันยากเว้ยไม่ต้องพูดถึงความรักหรอกแม้กระทั่งการทำงานชีวิตทุกๆอย่างมันดูมันยากมันก็เลยทำให้เราต้องใส่ใจใส่พลังมากมันก็จะเป็นแบบแค่แบบ
อืม
จะเดินทางไปร้านหนังสือที่เราชอบเงี้ยโอ้โหเราก็ต้องตื่นเช้าปุ๊บยิ่งสมัยเราเป็นนักเรียนเราก็ต้องขึ้นรถเมล์ไปปุ๊บไปเดินต่อตรงนั้นอีกแล้วไปกว่าจะได้หนังสือเล่มนึงเอากว่าจะได้อ่านปุ๊บก็ถือขึ้นรถเมล์กลับบ้านบางทีแบบโอ้โหออกจากบ้านไป9 โมงกลับมาบ้านที5 โมงเย็นแล้วเหนื่อยเพื่อไปได้หนังสือเล่มเนี้ยกลับบ้านอาบน้ำท่าโอเคเราจะตั้งตาเพื่อจะได้อ่านตั้งแต่ทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยนะแต่ว่าสมัยนี้มันง่ายไง
ถ้าของหนูก็อย่างที่เคยแบบเล่าไปเมื่อครั้งก่อนใช่ไหมคะ
โอ้โหเฮ้ยมันมีครั้งก่อนด้วยว่ามัน recall ได้ด้วยไม่น่าเชื่อไว้ปกติแบบชอบบ่นว่าแบบพูดอะไรไปไม่รู้ว่า
คือหนูรู้ว่าหนูพูดอะไรไปแต่ว่าเออบางทีมันก็เยอะมากหนูก็จำไม่ได้ว่าหนูพูดไว้ตรงไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเออก็เหมือนที่ครั้งก่อนหนูบอกไปว่าแบบเออพอมันช้าทุกคนได้ใช้ชีวิต
อืม อืมอืม
กับตัวเองมากขึ้น
อืม
เวลาจะทำอะไรอ่ะมันยากกว่าสมัยนี้ถูกต้องไหมคะมันต้องใช้แรงใจมันต้องใช้ความชอบมากๆก็คือ
อืม อืม ใช่
กว่ามันจะออกมาเป็นผลงานชิ้นนั้นกว่าจะออกมาเป็นแบบ
ใช่
ตอนนั้นน่ะมันแบบ
อืม
มันคือ masterpiece แล้วอ่ะมันก็คือแบบสุดยอดโอ้โหนี่คือแบบคนเราจะต้องลงแรงลงใจเพื่อสิ่งนี้เลยนะเขาใช้เวลาแบบนานมากไม่เหมือนสมัยนี้ค่ะ
เออ ซึ่งแล้วการที่มันเร็วขึ้นในทุกอย่างมันเร็วขึ้นในยุคนี้น้องคิดว่าไงฮะมันเราควรจะ
มันดีค่ะมันก็คือมันสะดวกสบายแต่ว่าคือทุกคนเวลาทำอะไรมันก็มีไอ้นี่นั่นแหละมันก็มีแบบมีไฟมี passion ในการทำถูกไหมคะแต่ว่า
อืม
มันก็อาจจะไม่ได้เท่าสมัยก่อน
อืม
คงสู้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมก็
เพราะว่ามันง่ายกว่าเยอะค่ะ
มันก็ยังมีความดีของผลงานที่ออกมาหรือมันก็ยังมีสมมติย้อนไปเขาปิ่มก็คนเราก็ยังมีความคิดถึงมีความตั้งใจมีความอะไรแหละเพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนรูปแบบไปถูกไหม
ใช่ค่ะ
เอออย่างที่บอกบางทีก็รู้สึกเอ๊ะเราอยากกลับไปใช้ชีวิตแบบยุคก่อนเหมือนกันว่าทำเลย
ก็ถ้าอย่างนั้นพี่จอยก็ต้องปิดโทรศัพท์ปิด หาย
เออก็ดีเหมือนกันนะ
หายตัวไปเลยแล้วก็ใช้จดหมายพูดคุยกัน
ได้เดี๋ยวพี่ส่งจดหมายไปบอก
ได้ค่ะเดี๋ยวว่าอันนี้ก็ไม่ส่ง
นะ
<laughs> เลยถึงแบบเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ก็คงไม่ได้กลับมาอ่านแล้วล่ะค่ะบ๊ายบาย
นะ อะไรวะไปไงอย่างเงี้ย
ก็ถ้าพี่ <laughs> เฮ้ยแบตจะหมด
แต่ว่า ไอ้มันมีอะไรบางอย่างที่ผมทดลองทำมาเช่นสมมติเวลาถ่ายกล้อง Digital น่ะเขาให้ปิดจอ
ปิดจอเหรอค่ะ
ก็คือสมมติปกติถ่ายปุ๊บคุณจะเห็นรูปเด้งขึ้นมาใช่ไหม
อ๋อ
ก็คือไม่ให้มันเด้งขึ้นมาเลยแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยคือไม่ให้กดดูจนกระทั่งถึงบ้านหรือจนกระทั่งถึงตั้งสมมติพูดง่ายฟิล์มม้วนหนึ่ง36รูปใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าคุณยังถ่ายไม่ครบ36รูปนะห้ามกดดูเด็ดขาดแล้วพอครบ36รูปปุ๊บคุณก็เอารูปนั้นอ่ะ ลงคอมไปเลยแล้วก็ลบเลยก็คือหมายว่า
อืม
มันเป็นการแบบทดลองให้เราแบบเปลี่ยนวิถีชีวิตไปแบบเดิมซึ่งเหมือนกันอย่างมุติเราคิดง่ายๆเลยมุติอย่างรูปถ่ายไงปุ๊บตั้งปุ๊บดีไม่ดีกดรัวกดเผื่อกดอะไรไปเรื่อยไปแต่พอมัน ห้ามดูเลยนะเว้ย เราจะสวยแล้วเราก็จะแบบจะคิดจะดีมากแล้วก็กดหนึ่งรูปอะไรเงี้ยคือผมเคยไปลอง
แล้วมันกดรัวไม่ได้ด้วยเหรอคะ
เราต้องล็อกด้วยว่าวันนี้เราจะถ่ายได้แค่36รูปเปรียบเสมือนมีฟิล์มหนึ่งม้วนอ่ะ
อ๋อ อ่า
อ่า
แปลกดีค่ะ
เฮ้ยดีเหมือนกันนะเคยลองทำดูมันก็สนุกดีคือบางทีมันก็จะเฮ้ยบ้ากดจะโฟกัสต้นไม้ไปโฟกัสท้องฟ้าอย่างเงี้ยแล้วต้นไม้ก็เบลออย่างเงี้ยซึ่งในฟิล์มมันจะมีถูกป่ะมันจะมีอาการนี้เคยไหมเคยกดถ่ายผิดเงี้ย
อืม ค่ะ เคยกดค่ะที่เขาถ้าสมมติคือมันแกะออกมาดูไม่ได้
อ่า อ่า
แล้วก็ต้องใช้จนกว่าจะหมดใช่ไหมคะ
ใช่ ก็มีเพราะนั้นบางทีกลับบ้านปุ๊บโอ้โหเล็งซะดิอ้าวตัวกูเล็งผิดแต่ว่าคือพอเราปิดจอไม่ให้เห็นนะ มันก็คือไม่รู้นะว่าเราถ่าย error ก็คือถือว่าถ่ายไปเลยอย่างเงี้ยเหมือนแบบสร้าง limit ให้ตัวเองในการทำงานเพื่อจะได้แบบย้อนกลับไปแบบเป็นแต่ก่อนแต่ผมก็เคยพูดเรื่องนี้นะในเพจของผมก็มีคนมา ไม่เห็นด้วยนะคือเขาบอกว่าเราควรจะใช้แบบเทคโนโลยีให้ได้ประโยชน์ที่สุดใช่ไหมว่าพี่จะมาแบบถ่ายอย่างนี้ทำไมว่ามันมีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็บอกว่า
อืม ใช่
สมัยก่อนเนี่ย เวลาอัดเสียงอ่ะสมมติตั้งในกีตาร์นะเอาเสียงนี้ฮะเอาเสียงนี้ชัวร์นะปุ๊บแล้วพออัดปุ๊บเนี่ยไปลงเทปเงี้ย มันก็คือต้องเสียงนี้ไปเลยนะคือมันจะแตกแต่สมัยนี้มันคือแบบเขาไปทำในคอมพิวเตอร์ที่หลังอัดธรรมดา
อืม ไปแต่งแต่งอีกรอบ
ซึ่งผมก็บอกว่ามันทำให้เกิดการไม่ตัดสินใจ
อืม อ๋อจริงค่ะใช่
สมมติแต่ก่อนตาร้องปุ๊บประโยคนี้ปุ๊บ พี่เอาว่าเพลงเฮ้ยโอเค take เนี้ยเอาละแต่สมมติสมัยนี้ปุ๊บบางทีมันแบบโหอัดไปแบบ 80 take เงี้ยแล้วร้องดีหมด
อืม ไม่ได้ <laughs> อ๋อเอาดีหมดอ๋อดีหมดอ๋อลองดีหมด
แล้วร้องดี เอาร้องดีหมด
อ๋อ
มันไปเลือกอีกแต่
ใช่อ่ะแล้วมันเลือกไม่ถูกใช
แต่ก่อ่นนี่คือ เอา take นี้ไหมถ้าไม่เอาคือลบ
อืม
มันก็เป็นเรื่อง แบบต่างยุคต่างสมัยไปเดี๋ยวเราจะไปทำการบ้านเพลงโทษหนังเรื่อง
Fast and Feel Love
ครับของคุณยาย่าแล้วจะมาแชร์กันจริงมันมีจุดตั้งใจเยอะนะเฮ้ยมันมีประเด็นที่มันแบบ
ได้ค่ะ
มันจะลึกไปพอสมควรหรือแบบคุณต้องใช้ชีวิตสักพักหนึ่งคุณถึงจะ get มันแต่ผมก็รู้สึกว่าน้องก็
อืม
get มันผมก็เลยอยากรู้นะว่าหรือว่าไอ้ point เหล่านั้นมัน get จากมุม เด็กก็ได้หรือว่าคุณอาจจะแบบมีมุมมองที่ไม่เพราะอย่างตอนจบเนี่ยคุณก็คิดว่ามันโอเคตามนั้นใช่ไหม
ก็เป็นไปได้ค่ะ โอเคค่ะหนูโอเคกับตอนจบของ Fast and Feel Love มาก
แล้วก็คือเข้าใจมันด้วย
เข้าใจค่ะ
ซึ่ง
แล้วก็เราก็คิดว่าจบแบบนี้ดีกว่าด้วยค่ะ
ถ้าเกิดคุณเคยดูแล้วคุณลองคอมเมนต์มาก็ได้นะแต่ไม่รู้จะมีคอมเมนต์ด้วยนะ
อืมเดี๋ยวหนูไปเมนเอง
เพราะว่าไอตอนอย่างไอตอนจบเนี้ยมันเป็นความรู้สึกที่แบบมันต้องเคยผ่านโลกมาระดับหนึ่งเหมือนจะเข้าใจว่าอ๋อเนี่ยชีวิตมันคือเป็นอย่างนี้เว้ยมันคือการจบแบบนี้ถูกป่ะ
อืม
รวมทั้งแบบความรู้สึกมันต้องจบแบบนี้อ่ะมันจะใครชีวิตใครมันจะไปแบบจบแบบ
เออใช่
มันรู้สึกมันเรียวดีอ่ะมันเรียวดี
ดีค่ะเป็นหนังที่ดีทุกคนต้องไปดูนะคะ
ต้อง ครับ
ไม่รู้ค่ะพี่ยาย่าน่ารัก
น่ารัก
พี่นัทก็ดีค่ะ
คุณนัทก็แจ๋วแต่คือไม่รู้จักนะไม่รู้จักว่าเขาคือใครนะ
นะคะ
แล้วผมก็แบบ
เอามาก
ก็บอกแล้วผมมันไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเขาหรอกคุณนี่ก็มีชื่อเสียงหรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้เลย
เอามีมากค่ะ
มีมากใช่
ใช่ค่ะ
ที่เขาบอกว่าเป็นตัวดูดของไดโจบุ PODCAST
ใช่ค่ะ
ไม่เห็นดูดรายการผมบ้างเลย <laughs> ไม่เห็นจะมีเพิ่มเลย ของคุณเท่าไหร่นะไอ้นั้น
อ่า2007ค่ะ2005 2007สักอย่าง
ช่อง YouTube ของเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิด35 คน
35คน
แต่นั้นใน Facebook อะ400 กว่า
โอ้โอ้ยเยอะนะคะเนี่ย
เฮ้ยเยอะแล้วเหรอ
เยอะ
นี่ถ้าเกิดผมจากคนเดียวก็คงแบบได้แต่น้อยหนึ่งคนสองคน
อ๋อไม่อะถ้าพี่จอใจคนเดียวก็คงได้เป็นแสน
เราเทปสุดท้ายนะพอ
อ้าวจบ เดี๋ยวเรากลับไปใช้จดหมายคุยกันแล้วนะคะ
โอเคได้ชัดคุยกันเดี๋ยวเจอกัน
แล้วเดี๋ยว Educate EP หน้าเจอกันในจดหมายค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะส่งไปในบ้านคุณ
เป็นเล่มใช่ไหม
เป็นเล่ม
โอเคดี
พี่จอร์จเขียนเดี๋ยวหนูแปะสติกเกอร์
แล้วสติ๊กเกอร์อะไรสติ๊กเกอร์ตัวเอง ไม่ได้เกี่ยวกับรายการด้วยคือตัวเองผลิตสติ๊กเกอร์มาแล้วเกินก็เลยมาแปะของผมนะ
<laughs>
รู้ไม่เป็นไร เราจะได้สาระโอเคไม่รู้
โอเคค่ะ
EP นี้จะออก EP ไหนแหละเดี๋ยวติดตามกันแล้วกัน
แยกย้ายค่ะบ๊ายบาย
ไปก่อนครับสวัสดีครับ